ล่ะคะ
ไปไหม
เยอะมากไม่ใช่เก่งน้องท็อปมา
แรงเกิน
แยกไม่ออก
บ้าเออแยกไม่ออกเหรอเดี๋ยวล่ะ
อ้าวพี่ถามผมอ่ะความคืบหน้าเรื่องธุรกิจ
ความคืบหน้าธุรกิจตอนนี้
ลูกอมของเรา
ลาไรเดอร์
กำลัง ตอนนี้กำลังอมเก่งอยู่เลยค่ะเพราะว่าเอาตัว
อ่า
test มาให้เพื่อนๆน้องๆแล้วก็แบบว่าเราก็กำลังชิมแล้วก็
อ่า
test อยากได้ความซ่าความเปรี้ยวความหวาน
อันนี้คือจริงจัง
เราส่งไปให้เขาอมหรือยัง
อันนี้จริงจัง
จริงจังใช่ไหมเนี่ย
เก๋มองกลาง
จริงจังไม่จริงจัง
จริงจังใช่ไหม
ก็ใช่ไง
เอามองกลาง
แล้วเราส่งให้สไปไปอมยัง
ค่ะ ยังเลย
อ่ะแล้วทำไมเรายังถึงแบบ
อ่า
เราต้องคัดสรรสิ่งดีๆก่อนแล้วเราค่อยส่งต่อให้เขาได้
อ่าแล้วแล้วตอนนี้คือเรา
ไม่เรา
commit แล้วว่าเราทำกับเขาแล้วหรือยังหรือยังไง
ตอนนี้เหรอคะ
อ่า
ตอนนี้ต้องคุยกับเขาอีกทีว่าเราจะตกลงอะไร
ยังยังไม่คุยคืบหน้าจากวันนั้นอีกเหรอลูก
เออคุยแล้วค่ะคุยบ้าง
แล้วมันคืบไหม
เออ
แต่ว่าแต่ว่าเรื่องเรื่องเออเราจะทำออกมาใช่ไหมคะเราต้องแบบว่าผ่านกระบวนการการผลิตหรืออะไรอย่างนี้ก่อน
อืมอืมอืม
เราจะมีคุยกับเพื่อนๆแต่ว่าเรายังแบบไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเพราะว่าเขายังทำของเขาทำ YouTube ของเขาหรืออะไรเงี้ยหนูก็เลยให้เขา
อืม อืม
จอยของเขาก่อน
อ่ะแล้วตอนตอนนี้มันถึงขั้นตอนไหนแล้วเป็นเม็ดเป็นรูปเป็นร่างหรือเป็นรสชาติยัง
เป็นเม็ดมีรูปมีร่างค่ะมีเอามาให้ไหมพี่
เอามีมี tie-in เหรอมี
มี
มีว่าอยู่ใน
มีมามีสินค้าเหรอ
รสชาติมันเป็นยังไงสำหรับสไลเดอร์อันเนี้ย
มี มีค่ะมี
มันแปลก
โอ้ยอยากเอาเอามาให้ตรงนี้เลยได้ไหม
เอาไปเอามาได้เดี๋ยวจะอมโชว์
อ่ะได้
เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อนนะ
แต่ควักออกมา
แป๊บนึงค่ะ
เราเราคุยก่อนเราคุยก่อนเออ
ผู้จัดการเราไปไหน
จริงๆกระบวนการตอนนี้มันเหลืออะไรมันถึงจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างที่จะวางจำหน่ายได้
ก็เหลือ เอ่อการผลิตแล้วก็ทำแพ็กเกจแล้วก็อะไรจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่า คือหนูช่วงตอนนั้นถ่ายละครอยู่ด้วยแล้วก็แบบว่าเราก็ให้พี่ๆกับน้องๆที่เขาแบบ
ช่วยกันอม
น้องเขามีแฟนคลับเขามานั่งใช่ช่วยกันอม
อ่า
เขามานั่งแล้วก็มารอแล้วเขาก็หนูก็เลยว่าเอ้ยน้องเอาลูกอมกินอะไรเงี้ยเป็นแบบเป็นซ่าๆแล้วน้องเขาก็ทำหน้าเปรี้ยวใช่ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบลูกอมข้างในมันมีไส้
อ่า แสดงว่ามันมัน
มันอร่อยไหม
มันตรงคอนเซ็ปต์เราเลย
ไส้มัน ข้างในมันมีไส้เปรี้ยวก็คือเราจบด้วยแบบเรากินซ่าๆหวานๆแล้วข้างในมันมีความเปรี้ยว
งั้นพี่ย้อนกลับไปทำไมเราถึงมาเริ่มจากธุรกิจอบรมอย่างนี้ลูก
อ่า
หนูคิดว่า อยากอยากได้ลูกอมอะไรมาอมเล่นอะไรเงี้ย
อ่ะ คือเราเป็นคนชอบอยู่แล้ว
คือจริงๆอ่ะจริงๆเราเคยขายสกินแคร์เลยเราเคยทำอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอ
อ่า
ลูกอมมันก็เข้าใจง่ายดีอะอะไรเงี้ยแล้วก็เราเป็นคน ชอบกินขนมชอบอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็เชื่อว่า พี่ๆที่อยู่ตรงนี้ก็น่าจะอยากอยาก
อ่าชอบอม
ชอบ
ชอบ
พี่
อมใช่
น่าจะชอบอม
มันมีส่วนไหนที่เรารู้สึกหนักใจแบบว่าเรากังวลไหมแบบเออเราเออ
หนักใจ เรื่องอะไร
ธุรกิจเนี่ยอันเนี้ยอ่า
กิจอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ อืม
และธุรกิจใหม่อันเนี้ยธุรกิจลูกอมของเรา
ธุรกิจอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือหนูบอกเลยว่าการทำธุรกิจเนี่ยเราต้องคำนวณ
อ่ะ
อืม
คือถ้าเรา เราทำแล้ว เราทำแล้วกำไรอ่ะธุรกิจมันก็ไปต่อได้แล้วหนูก็ต้องคำนวณก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่ๆที่เป็นแบบทีมที่เขาช่วยคำนวณ
เก่งแล้วมันจำเป็นไหมกับการที่แบบจะทำธุรกิจเนี้ยต้องแบบไปหุ้นกับเพื่อนหรือว่าเราตั้งใจที่จะแบบอ่ะถ้าเพื่อนไม่หุ้นด้วยเราก็จะทำคนเดียวเลย
อืม
เออเรามีหุ้นส่วนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อมีหุ้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่
จริงๆเราวางแผนจะให้ออกในปีนี้เลยไหมหรือว่า
เราวางแผนอยากจะให้ประมาณปลายปลายปีนี้ค่ะ
เออ
ใช่
อืมแล้วอย่างตอนหุ้นส่วนตอนนี้เหลือใครบ้างมีใครบ้าง
ที่แน่ๆแล้วของเราตอนนี้มีไหม
เออแน่ๆแล้วเหรอคะ
เออ
อ่า
แน่ๆแล้วก็คือมีคุณจอคุณบอคุณซอ
อ๋อเออ
อ่าอ่าอ่า
ก็คือเป็นแก๊งแก๊งเพื่อน
คุณปอ
อ่า
อ่ะแล้วคุณสออ่ะ
สปนี่ยังไม่มา
สปสปช
สป
ไม่ส
สป
ปอ
สป
สปค่ะ
อ่ะ
ได้ถามเขาไหมว่าเขาติดตรงไหนเขาทำไมถึงแบบ ยังไม่อ่ะ
เดี๋ยวต้องให้ผู้จัดการไปคุยว่าพี่พี่ฝ้ายคะติดตรงไหนคะ น่าจะแบบว่า
เออ
ติดติดคน
คลิปเยอะอยู่
ติดทำคลิปอยู่ใช่ใช่
อ๋อติดทำที
เออแสดงว่าเราก็รอหุ้นให้เขาเหมือนกันเหมือนอยากให้เขามาหุ้นกับเรา
เดี๋ยวหนูขอไปคุยอีกทีหนึ่งก่อนนะเพราะว่าคุยได้มันไม่ยาก
โอ้
อ่า
เราเป็นผู้ถือหุ้นแบบห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ป่ะ
เฮ้ย
เราเป็นประธานบริษัทใช่ไหม
หนูขอห้าสิบห้าเพราะว่าห้าห้า
โอ้ย อ่าอย่างธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยครับ
โอ้ย ฮะ
ธุรกิจกับเพื่อนเนี่ยมันก็จะมีความแบบว่าความแกกลัวกลัวมีปัญหาอะไรไหม
อ๋อ นี่คุณปัญหามาหลายรอบอยู่นะ
ใช่
ก็คือหนูคิดว่าทำงานมันต้องมีสิ่งที่ต้องเผชิญอยู่แล้วอ่ะอาจจะมีบ้างนะแต่ว่ายังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่เท่าไหร่แต่ว่าต้องคำต้องคิดและคำนวณดีๆเรื่องเรื่องเอ่อเรื่องคุณภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนต้องใช้กระบวนการ
แต่เราพอเห็นข่าวต่างๆใช่ไหมว่าแบบเพื่อนกันมาทำธุรกิจด้วยกันอะไรเงี้ยพอจะทราบ
เพื่อนกันทำธุรกิจด้วยกันพอจะทราบ
ผลประโยชน์อะไรเงี้ย
ก็หนูเริ่มมาจากทำธุรกิจกับเพื่อนอยู่แล้วแบบเป็นเพื่อนแล้วก็ แบบเป็นทีมเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำได้มาโดยตลอดแต่ว่าวันหนึ่งที่เราแบบลองแยกย้ายไปทำของตัวเองแล้วเราจะได้เฮ้ยเราเจออะไรบ้างแล้วเราค่อยมาคุยกันหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าก็จะมีแบบเราคุยกับเพื่อนว่าเออเราอยากจะทำนี้ด้วยด้วยกันเหมือนแบบอ่ะอย่างเช่นซุงอ่ะมีซุงการเขาทำธุรกิจใช่ไหมคะขอพูดถึงอ่ะเขาก็มีชวนแบบทำธุรกิจหรืออะไรด้วยแบบใช่
แสดงว่าเราไม่ได้กังวลถึงจุดนี้เลยว่ามันอาจมีปัญหาในระยะต่อต่อไปเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างนี้
คือถ้าเราอยากทำอ่ะเราก็ทำเลยเหมือนแบบว่า ถ้าผลลัพธ์มันจะต้องทำออกมาเพื่อให้ได้เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่เรามีความสุขอะนะเราก็คงไม่ต้องคิดว่า เฮ้ยมันจะมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยหนูว่ามันไม่ใช่จุดที่เราต้องไปโฟกัสเพราะว่ามันอาจจะมีมาอยู่แล้วแต่เราไม่ต้องกลัวมันค่ะ
อ่า
เออไม่ไม่งั้นจะไม่ได้ทำ
ไอ้อย่าง อ่าอย่างนี้เราเป็นคนกลางไหมอ่ะ
คนกลาง
เพราะว่าเราเป็นคนกลางระหว่างสปกับอะไรจอมอะไรนั่นน่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีข่าวว่ามีปัญหากันตรงนี้เราอยากให้เขามาคนแจมมาจอยๆกัน
dealer เหรอคะ กับใครกับใครนะคะ
มาถึงไปแล้วก็หุ้นส่วน
กับเพื่อนคนอื่น
อ่า
อ๋อหนูว่าเขาอะคุยกันแล้วเหมือนแบบว่าเขาทั้ง นัดไปเจอกันแล้วก็คุยกันแล้วก็อะไรน่าจะเคลียร์อะไรอย่างนี้หมดแล้วไม่มีปัญหาแต่ว่าเรื่องของการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหนูว่ามันเป็น timing ของแต่ละคนอะบางทีเขาอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองหรือว่าอยากจะจอยกันอะอันนี้หนูแบบหนูก็ต้องมาทำของให้ดีเนาะหนูมีทั้งนี่อยู่ มีเพลงมีเอ่อเป็นศิลปินหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แสดงละครหรืออะไรเราอยากทำอันเนี้ยถ้าเราชวนเพื่อนมาทำอ่ะถ้าเขาอยากทำเราก็จอยๆกัน
อาจจะถ้าสบตกลงปุ๊บเราจะได้เห็นภาพ
เขาก็จะเป็นเขาก็จะเป็นสีแดงพระพระเอกจะเป็นสีแดง
อุ้ย
โอ๊ย
เออนางเอกจะเป็น
เดี๋ยวก่อน
เราเป็น
สีชมพูแต่ว่าคือ
เราเป็นนางเอกสีชมพู
คือเขาเป็นคนเด่นเหมือนกันเขามีช่องหุ้ยคนติดตามเท่าไหร่อ่ะสิบสี่จุดเท่าไหร่นะพี่สิบสี่จุดสี่เอ้ยสิบสี่
อ่ะก็เขาเป็น อ่า
ประมาณ
ล้าน
อ่า
เออ
ล้าน
ก็คือเขาเป็นสีแดงเราเป็นสีชมพู
อ่า
ก็เราอยากเป็นแบบขนม
อันนี้มีสองรสชาติแล้วเหรอ
ขนมตังเม
เออ
มีหลายรสชาติเลยค่ะเพราะว่าเพื่อนมีหลายคนมากเพื่อน
อ๋อตัวแทนเพื่อนนี่คือเป็นแต่ละสีอย่างเงี้ยเหรอเหมือ
ใช
อะไรเก๋
่
นอเวนเจอร์
เก๋เก๋สีอะไรเก๋สีอะไร
ถูกต้อง
จะอะไรพวกนั้น
ซ่าไรเดอร์ไรเดอร์นี่คือย่อมาจาก
อ๋อ
อ่า
ไรเดอร์
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะคือเรามา
ผู้พี่สัตว์กีฬา
เดี๋ยวอันนี้จริงจัง
เรามา
ตำรวจ
ปะเนี่ย
พิทักษ์ความคุณเครียดหรือว่ามีความทุกข์เศร้า
นะคะ
คุณเอาลูกอมไปเลยค่ะคือหวานนะคุณ
อ่า แล้วเราเป็นสีอะไรเรา
อะดรีนาลีนคุณหลั่งหายเครียดเลย
เก๋เป็นสีอะไรก่อนเป็นสีอะไร
หนูเป็นสีอะไรล่ะคะ
ชมพู
สีชมพู
สีทัน
สีชมพู
สีทัน
สี
ที่ธัญญา
สีสีอะไรได้หมด colorful สีชมพูเดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ธุรกิจนี้จริงจังจริงปะเนี่ย
อ้าวคุณนี่เขาทำข่าวทั่วประเทศจริงจังไหมเนี่ย
เล่ามาขนาดนี้เหรอ อ่ะสุดท้ายแล้วฝากเราจะได้อมเมื่อไหร่เราจะได้อมเมื่อไหร่
เก็บมองกลาง
ก็ประมาณคุณจะได้อมกันแน่ค่ะ ประมาณปลายปลายปีนี้ค่ะ
เออ
ใช่
เอ่อ
แต่ไงพี่อมเลย
อมไหมคะอมไหมคะอมไหมคะ
อมแต่ไงพี่อมด้วยนะ
อุ้ยพี่ชอบอมเหรอคะ
อร่อยอร่อยเอาไปอม
โอเคครับ
โอเคขอบคุณ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเก็บถ่าย
หนูชอบกล้องโทรศัพท์มาก friendly
ถ่ายถ่ายถ่ายเดี่ยวก่อนลูก
ค่ะพี่ค่ะ
เก่งพ่อปีจ้า โอเค